ลูกแม่ลูกน้อยนะพุ่นวิ่งกับพุ่นนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เหลือตัวเดียวนะ ลูกมันเหลือตัวเดียวนะ
แพ้ไหนลูกไปเลยไปเลย
ก็ผมท้ายแล้วไหนกี้เนี่ย
พุ่นนะลูก ได้สตังค์ของกันไก่ตายเนี่ยมันได้สักจาน <laughs> สุการได้สักจาน
อ้าวพูดด้วย
ว่าจะเนี่ยเอาเริ่มไก่ก็เริ่มตายแล้วก็น้ำนั่งได้นี่
อยู่ในเมืองนั่นนะ
อืม
พอดีไอ้เวียมันชวนมาดูนม
ดูนมเหรอ
เออนั่นที่ใดนะ
นมอะไร
นะทีแรกนึกว่าไอ้นู่นมารีบมาเลยนึกว่านมสาว
อ๋อ
กลายเป็นนมกล่อง
นมกล่องมันเสียเลย
เสีย
ตายก็มันหนาว
ไปที่หมดแล้วเหรอ
เออ
เมื่อวาน
อืมมันหนาวขนาดคนก็ยังไม่สบายสองผืนยังหนาวอืมเจ้าเนี่ยตายไปสามตัวนั่น
จนจะตายจนเอ๊ะตอนเล็กๆนี่เราจะสังเกตรู้ไหมว่ามันเป็นเป็ดเทศหรือ
แล้วประกวางคุณลงต่อคุณต่อน้ำแย่ได้บ่ตายมันวันนี้ วันนี้ยังหมดแคว้นกันตรงลมมันอ่ะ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 ช่วงหน้าหนาว ไก่ทยอยตาย แล้วฝนตกก็ตายวันห้าตัวสิบตัว ขาดทุนไปหลายอยู่เป็ดไก่
ตายทุกวันเลยครับ
ตายทุกวันนะครับ
ในช่วงเนี้ยนะ
ช่วงนี้แหละ
เดี๋ยวเอาเอาเอาตายไปกี่ตัวดี
วันละสี่ห้าตัว
พูดใหม่หมดเลย
ช่วงหน้าหนาว ไก่เริ่มตาย แล้วฝนตกมาตายนักตายวันละห้าตัว
มันมีอาการยังไงชักหรือไงยังไง
มันจะซักตาย